ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นคนแก่ ฝันเห็นคนแก่ผู้ชาย ฝันเห็นคนแก่ผู้หญิง แปลว่าอะไร ฝันเห็นคนแก่ผู้ชาย ฝันเห็นคนแก่ผู้หญิง เหมือนจะได้รับข่าวการตายของคนรู้จักอะ ท่านกำลังจะได้รับข่าวการตาย หรือการป่วยอะจะเป็นอันเนี้ยเป็นผัวเมียนะ ไปเคารพหลุมศพ อันนี้ก็เป็น โลงศพ เป็นโลงศพคนเพิ่งตาย คุณมีเกณฑ์จะได้ไปงานศพคนรู้จัก จะมีคนน่ะเอาข่าวมาบอก จะมีคนน่ะเอาข่าวมาบอก ท่านมีเกณฑ์จะได้ไปงานศพของคนที่รู้จัก คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนต่างชาติต่างภาษา มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล ช่วงนี้เหมือนคุณน่ะมีเรื่องต้องคิดเยอะนะ มันมีเรื่องให้เครียด มีเรื่องต้องคิดเยอะ ให้ระวังจะมีปัญหาทางกฎหมายตามมา ให้ระวังจะมีปัญหาทางกฎหมายหรืออาจจะมีคนมาขอยืมเงินก็ได้นะ อาจจะมีคนน่ะมาขอความช่วยเหลือคุณน่ะ ให้ระวัง จะมีปัญหา ให้ระวังจะมีปัญหาตามมา ท่านจะมีชื่อเสียงว่าสวย ท่านจะมีชื่อเสียงว่าสวย ตัวท่านน่ะจะมีชื่อเสียงว่าสวยและหน้าเด็ก ตอนนี้ให้ระวังคำพูดให้มาก ท่านควรระมัดระวังคำพูดให้มาก เพราะว่าอาจจะมีเรื่องเดือดร้อนตามมา ท่านอาจจะไปมีปัญหากับคนที่เป็นนักเลง ทหารหรือตำรวจก็ได้ ท่านจะมีชื่อเสียงว่าสวย สิ่งที่รอคอยเนี่ยจะสมหวัง สิ่งที่รอคอยอ่ะจะสมหวัง มีเกณฑ์จะได้เงินจากทางไกล ช่วงนี้เหมือนคุณอ่ะจะมีความสับสนว้าวุ่นใจกับอะไรหลายๆอย่างที่มันเข้ามา ท่านจะรู้สึกสับสนว้าวุ่นใจกับหลายๆเรื่องที่มันมีเข้ามา ท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปเที่ยวทะเล ธุรกิจการงานถือว่าเจริญก้าวหน้า ถือว่าฝันเห็นคนแก่เนี่ย ฝันเห็นคนแก่เนี่ยควรจะทำบุญ ควรจะทำบุญให้กับญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้ว ฝันเห็นคนแก่เนี่ยควรจะทำบุญให้กับญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้ว และจะมีโชคลาภตามมา เลขนำโชค 010 0110 0110 ค่ะ รับทำนายดวงแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดสนใจกรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิป ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะ